สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบุ๋ม ปนัดดามาเองขอฟาดเบาๆหลังได้ยินผู้การระยองยืนยันบอกไม่มีบ่อนจากกรณีเรื่องราวที่ถูกจับตามองเมื่อวานที่ผ่านมาโดยพลตำรวจโทวีระจิระวีระผบช.พ.2ได้เดินทางมาประชุมกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองโดยมีพลตำรวจตรีประภัชเดชเกตพันธ์ผบก.ภูธรจังหวัดระยองและเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองระยองและสภ.มาบตาพุธจังหวัดระยองเข้าร่วมประชุมกรณีที่ทางศูนย์โควิด -19 จังหวัดระยองพร้อมแถลงข่าวพบนักพนันที่เข้าไปเล่นพนันภายในบ่อนอำเภอเมืองจังหวัดระยองระบุว่าบ่อนการพนันดังกล่าวเป็นต้นตอของโควิด -19 จนแพร่เชื้อกระจายไปถึง 36 คนต่อมาพลตำรวจตรีประภัชเดชเกตพันธ์ผบก.ภูธรจังหวัดระยองได้ออกมาเปิดเผยหลังจากรับนโยบายจากผู้บังคับบัญชาตำรวจภูธรภาค 2 รวมถึงชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นโดยขอยืนยันว่ายังยืนยันว่าจังหวัดระยองไม่มีบ่อนการพนันในพื้นที่จังหวัดระยองโดยล่าสุดนั้นบุ๋ม ปนัดดาพิธีกรนักแสดงชื่อดังก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวในประเด็นดังกล่าวด้วยการโพสต์ข้อความและภาพลงอินสตาแกรมพร้อมระบุข้อความว่าไม่มีก็ไม่มีสิทำไมไม่เชื่อกันบ้างคุณผู้ชมล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้อย่าลืมคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ